เขาก็เชื่อ ถ้าของเฮาบ่ดีเขาบ่เชื่อดอก
เขาเรียกว่าแพทย์ก็ยังมีแพทย์ทางเลือก
แม่นว่าอาจารย์
ศาสตร์ก็ต้องมีศาสตร์ทางเลือก
เขาพิสูจน์แล้วมันแม่นก็เขาเลยเชื่อง่ายๆวันเถอะ แต่ความจริงเขาบ่แม่นเชื่อง่ายแล้วเขาเห็นกับตาเขาก็เชื่อ
<laughs> อันนี้ลูกก็เรียนมาหลายกันก็น้อมรับคือกันนะ
ครับ
ก็คือ เนาะหลวงพ่อเนาะ
คนที่เสกคาถานี่นะ
หลวงพ่อ
ตัวเองก็สิดีนำ
ผมทำงานอยู่สรรพากรเก็บภาษีคน
อ๋อ อยู่ทางไหน
อยู่ละเอียด
มันจะภาษี
นะฮะหมออาจารย์ไตร
ครับ
อ่า
<laughs> ครับ
<laughs> เนี่ยผม55
อืม
ปีหลวงพ่อ ผมก็ต้องต่อสู้ไปอีกหลายนะพ่อเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าวันหนึ่งเป็นเรื่องบังเอิญที่ไปเจอพ่อเป็นมาบวชเหมือนหลวงพ่อนี่แหละ
อ่า
อ่า
แต่ท่านอายุมากอายุ93 ปีก็ไปเป่าครั้งหนึ่งพ่อแต่ผมก็ไม่ไปอีกก็มาเจอพ่อนี่แหละ เอ๊ะผมก็เลยนึกเอ๊ะ แสดงว่าไอ้เรื่องเป่านี่มันมีมานานแล้วคนรักษาไว้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม
คนจะสืบ วิชานี้ไว้หรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์ไตรว่าไหม
ใช่
ผมก็ต้องมาเจอพ่อเนี่ยคนที่สองเนี่ยผมไปครั้งเดียวไปเป่าแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ไปอีก ก็เหมือนที่พ่อพูดบอกว่าเมื่อกี้เป่าครั้งเดียวก็หายก็มีเอาไม่เป็นไรวันนี้มาเจอพ่อหมอซะแล้วล่ะต้องเอาซะแล้ว ต้องเอาเนาะหลวงพ่อเนาะ
ไงบ้างเนาะคลินิกเนาะ
แล้วคุณพี่เป็นอะไรมาครับอาการ
<laughs> ฮะ ผมต่อมลูกหมากโต
หลวงพี่ผม
จานไต
อ๋อ
เห็น
ฉี่ไม่สุดแล้วก็ปวด
อืม
พี่นึก
ไอ
อาจารย์ครับเห็นหลวงพี่นึกไหม
เวลาเราฉี่บ่อยๆอย่างเงี้ยกลางคืนเพราะว่า
หลวงพี่นึกเมื่อกี้ทานข้าว ออกมาก่อนเลยใช่ไหมนี่สงสัยอยู่ศาลาตรงนี้นี่นี่ตรงใหญ่ๆนี่
ผมแจ้งอาจารย์ไตผมครบสูตรอะ
อืม
บุหรี่เหล้าเบียร์ผมมีหมด
ครับ
เนาะ
ครบสุดเลย
ใช่เวลาเรากินแอลกอฮอล์เยอะมันฉี่บ่อยนะเพราะมันต้องฉี่บ่อยฉี่แบบ
อืม
ไอ้ ท่อปัสสาวะกับต่อมลูกหมากมันอยู่ติดกันพอมันติดกันมันก็ไปเบียดกันแล้วมันก็อักเสบมันก็ปวด
อืม
เนี่ยปัญหาของผมอ่ะ
อืม
คือ ครบเครื่องไหมพ่อสง่าครบเครื่องอยู่ในสังคมอยู่ในโลกเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ ตัวนี้ก็แวะ
เขามาแบบไหนเราก็
<laughs> เขา
ลุยกับเขาแบบเหมือนนักมวยอ่ะ <laughs> ช
เออ
กไปชกมาบาทนี่ <laughs> มันสิอยากมาลอง
อืม
ใช่ว่า วิชาเป่าเนี่ยจะสามารถนำมาเป็นคุณูปการนำมา ช่วยเพื่อนมนุษย์ได้ไหม นั่นน่ะอาจารย์
ศึกษาข้อมูลมาก่อนแล้วใช่ไหมดูในเพจ
ไม่เพื่อนส่งเข้าไลน์มาให้แล้วส่งเบอร์อาจารย์เมื่อกี้ก็โทรเมื่อวานเมื่อนี้ผมโทรอาจารย์บอกมาวันนี้ถ้าคอนยางก็เลยมา
ครับ อืม
ครับ เพิ่งรู้จัก เบอร์โทรอาจารย์เมื่อวานนี้ไลน์เมื่อวานนี้ก็เลยมาวันนี้ก็เลยมา
ครับ
ไม่ได้รู้มามากเกินกว่ามา
ไม่ได้รู้ข้อมูลมาก่อน <laughs> โอ้โห
รู้เพิ่งรู้เมื่อวานนี้มาวันนี้เองอาจารย์ใจจำไว้เลย
โอ้โห แสดงว่า เออ ของจริงของจริง
ของจริงไง
<laughs> ใช่
ช่วยกันนะอาจารย์
ใช่เพราะบางคนเนี่ย
คือเป็นใช่เป็นพี่เลี้ยงกันแล้วก็พยายามเดินต่อไปให้ได้อาจารย์ไต
ใช่ครับ ใช่ครับ อืมเพราะบางคนศึกษาข้อมูลมาก่อนแต่บางคนพอแค่เห็นปุ๊บเอ้ยต้องมา
ผมมาเลย
คือไม่มีลังเลสงสัย
ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ผมอาจจะลองอะไรมาเยอะแล้วนะผมถึงบอกไม่รอแล้วใช่ไหมล่ะไม่รอลองเลยเนาะหลวงพ่อบาบอก
อ่า <laughs>
ผมเป็นอย่างนั้นอาจารย์ไต
โอ้สาธุสาธุ
ก็เหมือนพ่อสง่าพูดบอกว่า อาจารย์ไตก็เป็นลูกศิษย์แล้วก็ กำลังถ่ายทอดวิชาให้ผมคนหนึ่งก็จะตามอาจารย์ไตไป
ครับครับสาธุ
ก็ลงทะเบียนกับ น้องไปแล้วกับเบญญาภาไปแล้ว